ผู้ชายตัวสูงและมีกล้ามคนนี้ ในฐานะครูเขาได้พบกับนักเรียนพิเศษกลุ่มหนึ่ง พวกเขาไม่เพียงแต่ปฏิเสธที่จะฟังการบรรยายเท่านั้น แต่เขากลับวาดภาพของสุกบงให้เป็นภาพที่น่าเกลียดด้วย ดูเหมือนว่างานของครูจะไม่สามารถทำได้อีกต่อไป เขาจึงใช้เงินเป็นพันล้าน เพื่อซื้อชุดเครื่องตรวจจับโลหะในต่างประเทศเพื่อค้นหาทองคำ แต่ไม่ได้ผ่านมาหลายวันแล้ว จากนั้นก็มีสงครามเกิดขึ้นที่สถานที่ซื้อ แค่นั้นแหละ เขาไม่เพียงแต่ไม่ได้รับอะไรเลย แต่เขายังเป็นหนี้พันล้านอีกด้วย ที่โชคร้ายกว่านั้นคือ วันนั้นเขาได้รับข่าวการเสียชีวิตของพ่อ เขาและน้องชายจึงเริ่มเดินทางกลับบ้าน แต่ทันทีที่เราได้พบกัน สุกบงแค่พูดประโยคโง่ ทั้งสองทะเลาะกันในรถ สุกบงก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันคว้าผมน้องชายและเริ่มโจมตีกัน การต่อสู้ในขณะขับรถ หากไม่มีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้นย่อมมีอุบัติเหตุแน่นอน ทั้งสองรีบลงจากรถเพื่อตรวจสอบ แต่ก็ไม่ได้ค้นพบอะไรเลย เมื่อซอกบงคิดว่ามันเป็นภาพหลอน เสียงกรีดร้องของน้องชายทำให้เขาสนใจ ปรากฏว่าน้องชายไปกดขาผู้หญิงโดยไม่ได้ตั้งใจ ทั้งสองจึงรีบดึงเธอขึ้นรถเพื่อพาไปโรงพยาบาล แต่เธอหนักเกินไป สุกบงจึงอุ้มเธอขึ้นรถ น้องชายของเขายกย่องว่าเขาแข็งแกร่งเหมือนควาย แต่เพิ่งจะชื่นชมเสร็จ สุกบงล้มทับเธอโดยไม่ได้ตั้งใจ ต้องใช้แรงมากในการอุ้มเธอไปที่รถ แต่จู่ๆ ในที่สุดสุกบงก็พาสาวขึ้นรถ แต่แล้วเธอก็ล้มลงอีกครั้ง หลังจากขึ้นรถแล้วสองพี่น้องก็เริ่มทะเลาะกันเหมือนชายหนุ่มสองคน พูดคุยว่าเธอจะกลับมาเยี่ยมปู่ย่าตายายหรือไม่ แต่ทันใดนั้น คุณยังมีชีวิตอยู่หยุดรถหยุดรถ แต่พอตื่นมาก็บ่นว่าปวดหัว สิ่งนี้ทำให้สุกบงสับสน เขาลากเธอไปโรงพยาบาล ระหว่างทางหญิงสาวบอกว่าอากาศในชนบทสดชื่นมาก ทันใดนั้นสุกบงก็ผายลมออกมา หญิงสาวหมดความสนใจทันที เธอลงจากรถแล้วบอกว่าเธออยากกลับบ้าน แน่นอนว่าพวกเขาพอใจมาก เลยสองพี่น้อง หลังจากความยากลำบากมากมายในที่สุดฉันก็กลับบ้าน แต่สุกบงกลับไม่ยอมเข้าบ้าน เพราะเขาเกลียดพ่อของเขาจริงๆ เมื่อแม่ของสุกบงถึงแก่กรรม พี่ชายทั้งสองไม่ได้รับการแจ้งเตือนใดๆจากครอบครัวของพวกเขา สุกบงโกรธขว้างดินใส่กำมือ ต่อหน้าพ่อของเขาแล้วเขาก็ทะเลาะกับครอบครัว เมื่อฉันกลับถึงบ้าน เขามองดูร่างของพ่อ โดยไม่รู้สึกเศร้าโศกใดๆ ตามกฎเกณฑ์ของครอบครัว พี่น้องทั้งสองต้องไว้ทุกข์เป็นเวลาสามวัน แต่พวกเขาทั้งหมดปฏิเสธที่จะสวมเสื้อผ้าไว้ทุกข์เพียงแค่ผลักดันกันต่อไป สมาชิกกลุ่มที่โกรธแค้นสาปแช่งพวกเขา แต่สองพี่น้องกลับไม่สนใจเลย หูข้างหนึ่งได้ยินอีกหูหนึ่งได้ยิน ในเวลานี้สุกบงคิดหาทาง แกล้งทำเป็นว่าคุณมีสายแล้วรีบออกไป หลังจากจากไปแล้วสุกบงก็ไม่ว่าง วิ่งเข้าไปในห้องอ่านหนังสือและเริ่มค้นหาทุกที่ ค้นหาสิ่งของมีค่าในบ้าน เตรียมขายทุกอย่าง เพื่อชำระหนี้ หนึ่งพัน ล้านของฉัน แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือ ของเก่าที่ดูเหมือนสมบัติล้วนเป็นของปลอม เขารู้สึกเศร้าจึงออกไปเดินเล่น ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะเจออยู่ในในระหว่างวัน เธอบอกว่าเธอยังคงปวดหัวอยู่ และขอให้เขาพาเธอไปชิงช้าเชือก เขายังต้องเห็นด้วย ใช้กำลังทั้งหมดของคุณเพื่อผลักเธอขึ้นไปในอากาศ ทั้งสองยังคงสนุกสนานกันจนถึงเที่ยงคืน อยู่หน้ากำลังสนุกสนาน เล่าความลับอันน่าตะลึงให้สุกบงฟัง เธอบอกว่ามีพระพุทธรูปทองคำคู่อยู่ในบ้าน มูลค่าหนึ่งแสนล้าน ความบังเอิญนี้ทำให้สุกบงมีความสุขมาก รอจนกว่ายุนอาจะจากไป เขารีบวิ่งไปที่ลานหน้าบ้านทันที มองไปทุกที่เพื่อเตรียมพบพระพุทธรูป แต่ลานนี้ใหญ่เกินไป ชายคนนี้สวมชุดไว้ทุกข์ภายนอกเขาดูเหมือนเด็กกตัญญูแต่ไม่มีเวลาที่จะฝังญาติของเขาสุกบงแอบเข้าไปในห้องนอนของพ่อค้นหาทุกสิ่งเพื่อค้นหาสมุดออมทรัพย์ที่เขาทิ้งไว้แต่โดยไม่คาดคิดขณะที่ฉันกำลังจะหยิบสมุดออมทรัพย์แล้ววิ่งหนีไปถูกค้นพบโดยสมาชิกกลุ่มหลังจากนั้นคนในตระกูลก็ทุบตีเขาอย่างรุนแรงแต่มันทำให้เขาเชื่อฟังได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นเมื่อคุณพบโอกาสเขาขอให้เพื่อนส่งชุดเครื่องตรวจจับโลหะให้เขาเมื่อมาถึงสวนหลังบ้านเขาเริ่มเดินทางเพื่อค้นหาสมบัติเพราะที่นี่มีพระพุทธรูปทองคำมูลค่าหนึ่งแสนล้านแต่น่าเสียดายที่คนในตระกูลยังคงค้นพบเขาอยู่คุณกำลังทำอะไรที่นี่ทำไมคุณไม่ไปรับรองแขกล่ะแต่สุกบงตอบอีกครั้งฉันกำลังฟังเพลงและตัดหญ้า รู้สึกเหมือนหญ้ากำลังจะโตสุกบงไม่ยอมแพ้ในที่สุดก็ขุดบางอย่างขึ้นมาทุกคนรีบเปิดมันแต่ข้างในกลับเต็มไปด้วยของเล่นในวัยเด็กของเขาม้าหนึ่งตัวม้าสองตัวม้าสามตัวม้าสี่ตัวม้าห้าตัวม้าหกตัวม้าเจ็ดตัวแต่ความล้มเหลวเล็กน้อยนี้เราจะทำให้พวกเขายอมแพ้ได้อย่างไรคราวนี้พวกเขาค้นพบวัตถุสีเหลืองอยู่ใต้โต๊ะนั่นคือพระพุทธรูปทองคำแต่พอเปิดออกมาข้างในก็มีแต่โทรศัพท์แม้ว่าสุกบงจะเป็นคนสิ้นเปลืองก็ตามแต่น้องชายของเขาก็เป็นคนสิ้นเปลืองเช่นกันวันหนึ่งน้องชายได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้าบริษัทกำลังจะสร้างทางหลวงและมันผ่านเมืองเล็กๆของพวกเขาเพียงแค่ต้องสามารถจัดการเอกสารรื้อถอนได้คุณจะได้รับโปรโมชั่นการขึ้นเงินเดือนและวันหยุดพักร้อนแบบจ่ายเงินมันทำให้พี่ชายของฉันมีความสุขมากวันรุ่งขึ้นน้องชายก็สวมชุดไว้ทุกข์ด้วยเขาเริ่มยกย่องผู้อาวุโสของเขาทำให้พวกเขาสะเทือนใจจนน้ำตาไหลภายใต้คำโกหกของพี่ชายฉันพี่ชายของฉันได้รับเอกสารรื้อถอนอย่างรวดเร็วแต่น่าเสียดายสุกบงค้นพบเอกสารรื้อถอนเขาพาเพื่อนร่วมงานไปที่สนามบอกว่าถ้าบ้านพังจะเกิดอะไรขึ้นกับพระพุทธรูปทองคำเราไม่สามารถปล่อยให้เขาทำลายมันได้แต่โดยไม่คาดคิดสิ่งที่สุกบงพูดก็ได้ยินน้องชายของเขาได้ยินมันรีบวิ่งเข้ามาหาเขาด้วยความโกรธหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อบันทึกและขู่ว่าจะแบ่งปันพระพุทธรูปทองคำครึ่งหนึ่งสุกบงโกรธมาก ทั้งสองคนเถียงกันไม่รู้จบเมื่อมองดูรูปร่างของเขาน้องชายของเขาไม่สามารถเอาชนะสุกบงได้อย่างชัดเจนเขาชกหมัดไปที่สุกบงแต่ฉันทำร้ายตัวเองดังนั้นพี่ชายของฉันจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้กลอุบาย เสมหะชิ้นหนึ่งทำให้สุกบงรู้สึกรังเกียจอย่างยิ่งคว้าตัวน้องชายมาอยากแข่งด้วยถูกต้องแล้วทันใดนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นเมื่อเห็นทุกอย่างแล้วเธอก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อเข้าไปแทรกแซงแต่ทันใดนั้น การล้มครั้งนี้ทำให้หญิงสาวล้มคว่ำหน้าลงสองพี่น้องมองหน้ากันอย่างสับสนในเวลานี้คนในบ้านก็รีบออกไปบอกว่ามีขโมยอยู่ในบ้านบอกสองพี่น้องให้รีบไปจับขโมย ผ่านทันที ตกลงแต่เพิ่งจะลุกขึ้นยืน ออกไปอย่างรวดเร็วฉันบอกว่าฉันจะไปทันทีไปเร็วๆนี้ สุกบงก็หาเสื่อกกมาคลุมหญิงสาวไว้คราวนี้ตำรวจก็มาที่นี่เพื่อจับโจรด้วยพวกเขาค้นหาสถานที่นี้มองดูแผ่นกระบนพื้น จะเดินไปเปิดดูหากพวกเขารู้คุณจะตายพี่ชายสองคนสวมเสื้อผ้าไว้ทุกต่อสู้กันที่สนามตอนเที่ยงคืนทันใดนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่กลางประตูเธอปล่อยผมของเธอแล้วเดินไปหาพวกเขาแต่ทันใดนั้น ผู้หญิงคนนั้นล้มลงจนเสียชีวิต เรื่องประหลาดเช่นนี้เกิดขึ้นกลางดึก สองพี่น้องไม่ได้คิดมาก รีบเอาเสื่อกกมาคลุมร่างของเธอไว้ น้องชายตกใจจึงรีบวิ่งออกไปแจ้งตำรวจทันที สุกบงก็รีบวิ่งออกไปเช่นกัน ในเวลานี้มีตำรวจจำนวนมากมาถึง พวกเขาวิ่งตรงเข้าไปในที่เกิดเหตุ เมื่อพวกเขาเข้าไปข้างใน เปิดเสื่อกก พบว่าหญิงสาวคนนั้นหายไปแล้ว ในเวลานี้ท้องฟ้าก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ทันใดนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นที่กลางประตูห้องโถง ทุกคนถอยกลับด้วยความตื่นตระหนกทันที อย่าปล่อยฉันไป เมื่อทุกอย่างสงบลง มีเพียงแอ่งน้ำสีดำเหลืออยู่บนพื้น เช้าวันรุ่งขึ้น สุกบงเตรียมที่จะจากที่นี่ไปพร้อมของมีค่าบางอย่าง ทันใดนั้นก็มีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏขึ้นข้างถนน ไม่ว่าคุณจะเหยียบคันเร่งแรงแค่ไหน ผู้หญิงมักจะเดินข้างรถเสมอ เมื่อเขาหันกลับไปมอง เมื่อเขาฟื้นจากอาการโคม่าก็พบหญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง ทั้งที่เขาพยายามจะอยู่ห่างๆ เธอยังคงติดตามเขาอยู่ ในเวลานี้จู่ๆน้องชายของฉันก็ปรากฏตัวขึ้น แก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามสุกบงก็หวาดกลัวและเป็นลมอย่างมาก แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ ผู้หญิงคนนั้นเป็นแม่ของพี่ชายสองคน เมื่อสุกบงตื่นขึ้น ค้นพบความลับที่น่าตกใจอีกอย่างหนึ่ง แม่ผู้ล่วงลับอยู่ที่นั่นเพื่อพี่ชายสองคน แม้ว่าจะถูกทรมานจากสมาชิกในครอบครัวก็ตาม และฉันก็ไม่ยอมให้พ่อบอกพี่ชายสองคนด้วย เพราะด้วยแนวคิดดั้งเดิมของที่นี่ เด็กจะต้องมีคนอยู่ในครอบครัวเพื่อปกป้องบรรพบุรุษของพวกเขา แต่พ่อแม่ของพวกเขาเห็นว่าพี่ชายสองคนมีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ ฉันจึงไล่พวกเขาออกไป หลังจากที่พี่ชายสองคนจากไปแม่ของพวกเขาก็ป่วยหนัก และมันไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ อาการป่วยของแม่เริ่มรุนแรงมากขึ้น มักจำไม่ได้ว่าฉันเป็นใคร พ่อที่ไม่ปล่อยให้แม่หลงทาง คุณสามารถใช้เชือกผูกมือแม่เท่านั้น แต่แม่ก็ลืมไปหลายอย่าง อย่าลืมว่าฉันมีลูกสองคน ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เธอฝังของเล่นสุดโปรดของเด็กๆทั้งหมด แม่ของฉันไม่เคยลืมลูกพี่ลูกน้องทั้งสองของฉันเลยแม้แต่น้อย มักจะพูดถึงความปรารถนาที่จะพบพวกเขา แต่ฉันไม่สามารถให้พวกเขาไปร่วมงานศพได้ หากถูกจับได้จะไม่สามารถออกไปได้อีก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพ่อของฉันถึงไม่ให้ฉันมีน้องชายสองคน ร่วมงานศพแม่ หลังจากส่งเด็กๆออกไปแล้ว พ่อมองดูสวนหลังบ้านร้าง เหลือเพียงความโศกเศร้าและความผิดหวัง แต่ตอนนี้พ่อของฉันก็เสียไปแล้วเช่นกัน พี่น้องสองคนนี้เกลียดพ่อของพวกเขาถึงแก่น เพราะพวกเขาไม่เข้าใจทั้งหมดนี้ สุดท้ายแม่ก็คิดถึงฉันมากเกินไป ลงมาจากใต้พิภพเพื่อตามหาพวกเขา แต่เพราะพวกเขาลืมรูปร่างหน้าตาของแม่เมื่อตอนที่เธอยังเด็กพวกเขาจึงเข้าใจผิด พี่ชายทั้งสองเข้าใจทุกอย่างจึงรีบไปหาแม่อย่างรวดเร็ว แต่ไม่พบ ในที่สุดพี่ชายสองคนก็ไปหาพ่อและกลับใจ แม่ พ่อครับผมคิดถึงคุณมาก พ่อครับโปรดกลับมาอีกครั้งผมอยากจะขอโทษคุณเป็นการส่วนตัว ในเวลานี้แม่ของพี่ชายทั้งสองก็ปรากฏตัวขึ้น เธอเห็นลูกสองคนของเธอสะอื้น ในที่สุดเธอก็รู้สึกสบายใจ